สวัสดีครับอยู่กับผมเล็กมือระเบิดครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok ครับ ตอนนี้เราอยู่เกม Ragnarok ครับ เป็นร่างพรในตำนานครับ ตำนานจริงๆครับเนี่ย โอ้ย ไม้บอสครับ ไม้บอส ดูจากจำนวนแล้ว น่าจะถึง 40-50 ไม้อะครับ หรือไม่ก็ 20-30 ไม้อะครับ โห มันเยอะมาก นี่ คือผมออกมาแล้วทำอะไรไม่ได้เลยครับ บอสเฮี้ยๆต้องพูดอย่างนี้เลย อ๋อใช้คำหยาบครับ ต้องแกล้งตายครับ โอ้โห เดี๋ยวผมจะอยู่บันทึกสักแป๊บนึงดูจะมีใครทำอะไรได้บ้างไหม ผมว่า ก็คง <laughs> แต่ก็คงเป็นครั้งสุดท้ายของเซิร์ฟ Ragnarok Asiasoft เนี่ยแหละครับ ก็ดูครับ รอดูไป มัน อภิมหึมามหาโหดมาก ไม่รู้ GM เป็นคนหักหรือใครเป็นคนมาทำไว้ครับ โหดมาก ร่างพอในตำนานปกติจะเป็นไม้ผี ตอนนี้เป็นไม้บอสครับ โอ้โห <laughs> คิดได้ไงอ่ะ นี่มีคนออกมาเรื่อยๆนะครับเนี่ย มอนตีอยู่นะครับเนี่ย ออกมาแล้ว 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 โดนลุมครับ ตอมกัส ถ้าเดาไม่ผิด เดี๋ยวผมเปิดเอฟเฟกต์ครับ เอ๊ะ ลองดูครับ ใช่ตอมกัสเปล่า มี ผู้กล้าของเราออกมาเรื่อยๆครับ อันนี้ใช่ตอมกัส สารพัดสกิลก็ดูแล้วกันครับ บาโฟกี่ตัวไม่รู้ ไหนจะแมงทอง ไหนจะ โอ้โห เอาง่ายๆ ผมว่าแค่บาโฟก็จะตายหากันเกลี้ยงแล้ว บาโฟ2ตัว บอสแมงวัน โอ้โห นี่วาร์ปกันทยอยวาร์ปกันไปพอสมควรแล้ว เดี๋ยวก็น่าจะลดจำนวนได้เยอะ มีคนทยอยออกมาเรื่อยๆครับ อยากจะรู้ก็ผมก็จะพยายาม จะลองพยายามอยู่ถ่ายให้เดี๋ยวเปิดเสียงเพลงให้ ถึงที่สุดครับ โอ้เสียงมาแล้ว บอสวาร์ปหนีไปหลายตัวแล้วนะครับเนี่ย <laughs> เอาครับ โอ้ยแมงทองก็มี บอสไฟก็มามังกรก็มีหุ่นยนต์แลบเปลือกม้าขาวโอ้โหบาโฟ เรียกได้ว่าบอส MVP ขาโหดโอ้แมงวันก็มี ก็ว้าไปหลายตัวแล้วครับ 200ไม้ครับ <laughs> โอ้โห มีคนบอกแล้วครับ200ไม้200ไม้ตายเถอะ คือมันเป็นการเปิดมิติใหม่ แหม คือไม่ต้องทำอะไรแล้วครับเปิดมานี่ ตัวใครนี่สามารถยืนอยู่ได้ก็ถือว่าโอ้โหโคตรเทพอะ สภาพ โอ้โห <laughs> ยิงได้ ยิงได้หนึ่งดอก แหมยิงกว่ากิจกรรมของทางเซิร์ฟอีก โอ้โห โอ้ MVP แตกไปหลายทีแล้ว โอ้โห เอาละครับจากที่ผมถ่ายทำมาก็ พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เขาว่าจะมีหักตอนหัวค่ำครับ วันนี้ก็คงจะอีกนานครับไม่ได้จบกันง่ายๆแน่ตอนนี้ก็เวลา 23:36 น.ครับ 5 ทุ่ม 36ครับ โอเคครับ คืนสำหรับการ บันทึกเทปครั้งนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบครับสวัสดีครับ